สวัสดีครับ คุณเชื่อไหมครับว่าถ้าเกิดคุณมีดินสอหรือปากกาสักหนึ่งด้ามเนี่ยแล้วก็สมุดอีกหนึ่งเล่มเนี่ยแค่2อย่างเนี่ยมันจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถออมเงินได้ดีขึ้นนะครับสวัสดีครับต้อนรับสู่การเงิน5นาทีนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง Kakeibo ได้ยินไหมครับคำได้ยินชัดไหมฮะคำว่า Kakeibo Kakeibo เนี่ยเป็นวิธีการออมเงินในสไตล์ญี่ปุ่นครับความหมายของคำว่า Kakeibo เนี่ยหมายความว่าสมุดบัญชีครัวเรือนนะครับซึ่งตัวเนี้ยผมเองก็เห็นเพจชื่อว่า InFinance นะครับที่คุยถึงเรื่อง Kakeibo แล้วผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มในเว็บต่างๆเว็บ JCB เว็บของกรุงเทพประกันชีวิตหลายๆที่ลองมาย่อยข้อมูลให้เราฟังนะครับก็ต้องบอกว่าตัว Kakeibo เนี่ยนะครับเป็นถูกคิดค้นตั้งแต่ปี1 ค.ศ. 1904 ละเอาเป็นว่า120 กว่าปีละนะครับโดยคุณฮานิมาโตโกะครับซึ่งเขาเนี่ยก็เขียนหนังสือชื่อ Kakeibo ครับ The Japanese Art of Budgeting and Saving Money หรือว่า Kakeibo ศิลปะการจัดงบประมาณและการออมเงิน โดยคุณฟูมิโกะชิบะนะครับก็ต้องบอกว่า ตัวหนังสือเล่มเนี้ยของคุณฟูมิโกะโกชิบะแล้วก็ตัวคุณฮานิมาโตโกะเนี่ยที่เขาคิดค้นขึ้นมาเนี่ยก็ว่ากันว่าแม่บ้านญี่ปุ่นเขาก็ใช้หลักการอันนี้กันซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าสมัยนี้เขายังใช้กันอยู่หรือเปล่าเนาะมีบางคนก็บอกว่าก็ยังใช้กันอยู่แต่ว่าบางคนเขาก็ออกไปหาเงินกันแล้วอ่ะไม่เป็นไรแนวคิดสำคัญของ Kakeibo ก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยเห็นว่ารายจ่ายของเราเนี่ยฟุ่มเฟือยกับเรื่องอะไรบ้างแต่ว่าเราจะเห็นชัดหรือไม่เนี่ยมันมาจากการจดบันทึกนะครับซึ่งขั้นตอนง่ายๆเนี่ยนะเราก็จะมีอยู่4ขั้นตอนด้วยกันอย่างที่1เราก็ลองจดไปก่อนว่ารายได้เราเท่าไหร่ รายจ่ายเท่าไหร่นะครับจดทุกวันพกกระดาษพกสมุดเนี่ยแล้วก็ พกปากกาดินสอจดไปจดไปรายรับจดรายจ่ายจดเป็น real time เลยจ่ายปุ๊บจดปั๊บอะไรแบบนี้จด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 ไปเรื่อย แล้วสำรวจมาครบสัปดาห์หรือว่าครบเดือนเนี่ย ดูละว่ามันเหลือเท่าไหร่ พอเหลือเท่าไหร่ปุ๊บเราค่อยเอาไปจัดสรร ว่าจะออมเป็นฉุกเฉินออมเป็นแบบไหนหรือเอาไปลงทุนในกองทุนหุ้นคริปโตยังไงก็ตามนะครับ ขั้นตอนที่2ตั้งเป้าหมายการออมเงิน เราก็มาตั้งเนาะว่า เวลาเราจะ มีได้เงินเหลือมาเนี่ยจะเอาไปออมมากแค่ไหนหรือว่าเราลองจดละ เราก็เห็นแล้วว่าเอ๊ะเราอาจจะ ไม่ถึงเป้าอาจจะออมเงินน้อยเกินไปลองตั้งเป้าดูไหมสัก 5% 5% อาจจะน้อยเกินไปสัก 10% ของรายได้นะครับพอตั้งเป้าแล้วเนี่ยก็ ให้ทำให้มันเป็นนิสัยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราทำได้แล้วนะอาจจะปรับเป้าขึ้นหรือว่าให้รางวัลตัวเองบ้างตรงเนี้ยก็ลองเริ่มดูจากส่วนนี้ก็ได้ อย่างที่3ระบุค่าใช้จ่าย ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ต้องบอกว่า ตอนที่เราจดเนี่ย ถ้าให้ดีนะ ต้องแบ่งเป็นหมวดๆด้วย หลักๆก็มี4หมวดด้วยกันก็มีหมวดเกี่ยวกับเรื่องการดำรงชีวิตค่าบ้านค่าอาหารหมวดพวกที่แบบ สินค้าไม่จำเป็นนะครับพวกไปกินข้าวนอกบ้านร้านแพงๆซื้อเสื้อผ้าช้อปปิ้งนะครับเที่ยวพักผ่อนงานอดิเรกอันนี้ก็ สบายๆใช้จ่ายได้ไม่ลำบากมากหมวดที่3ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความบันเทิงนะครับ เรื่องไปซื้อหนังสือภาพยนตร์คอนเสิร์ตนะครับสตรีมมิ่งดูแบบNetflix YouTube อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับผมว่าตัวหมวด2หมวด3เนี่ยก็มีความคล้ายๆกันอยู่ก็คืออาจจะดูเหมือนไม่จำเป็นหรือว่าก็ความสุขอะไรอย่างนี้บ้างนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นหมวดแบบเรื่องของ เรื่องไม่คาดฝันเช่นค่ารักษาพยาบาลค่าซ่อมรถก็ต้องบอกว่าในการแบ่งหมวดเนี่ย ก็ชี้ชัดได้แต่ว่าตอนที่ผมเคยทำในอดีตเนี่ยเวลาแบบ ออมเงินเองเนี่ยก็เราก็จะจดส่วนใหญ่พวกค่าอาหารค่ารถเนี่ยจดบ่อยมากนะฮะจดเช้ากลางวันเย็นกดจดเช้าก็เดินทางนะฮะกลางวันก็กินข้าวก็จดนะครับตอนเย็นกลับบ้านก็จดอีกนะครับ อย่างที่4นะครับวิธีการตอนที่4ก็คือ เรามาทบทวนกันว่าไอ้ที่เราจดไปเนี่ย มันมีอันไหนที่มากไปไหมมันมีตัวไหนที่ฟุ่มเฟือยไปหรือเปล่านะครับแล้วค่อยมาปรับปรุงในเดือนถัดไปก็บอกว่า4ขั้นตอนเนาะสำรวจดูก่อนรายได้ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงนะครับตั้งเป้าหมายแยกหมวดแล้วก็มาทบทวนกันว่าไอ้ตรงไหนที่มันเยอะอันไหนที่มันแบบน้อยไปนะครับซึ่งชีวิตจริงเนี่ยผมเองก็มักจะออมเงินในมือ <laughs> ออมเงินในแบบในแอปจดจดจดไปอย่างนี้แต่ว่าตัว Kakeibo เนี่ย จุดต่างคือคุณต้องจด เพราะว่าพอคุณจดเนี่ยคุณจด real time คุณจดแล้วคุณจะใช้เวลาในการคิดในการเขียนมากกว่ามานั่งพิมพ์เร็วๆคือมันอาจจะช้ากว่านะแต่ว่าพอเราทำแล้วเนี่ยเราจะมีสมาธิเราจะได้ไตร่ตรองแล้วคิดว่าเฮ้ยตอนเนี้ยฉันจ่ายอะไรลงไปเท่าไหร่แล้วมันไม่เหมือนกับพิมพ์แล้วก็ลืมๆไปผมเลยคิดว่าเฮ้ยวิธีการเนี้ยมันก็น่าสนใจก็เลยเอามาเล่าให้พวกเราได้ฟังนะครับมันอาจจะแบบทำให้เราได้ทบทวนตัวเองว่าเราใช้จ่ายอะไรมากไปแค่ไหนดังนั้นครับหัวใจของ Kakeibo ครับคือการจดบันทึก อย่างละเอียด แล้วเราจะเปลี่ยนวินัยในการใช้จ่ายวินัยในการออมเงินผลพลอยได้เงินออมก็เพิ่มมาครับแล้วมีเงินลงทุนเพิ่มขึ้นด้วยช่วงแรกอาจจะยากหน่อยแต่ว่าผมก็เชื่อว่ามันน่าสนใจแล้วจะก้าวข้ามมันไปได้ครับลองดูนะ Kakeibo ลองไปดูนะครับ สมุด1เล่มปากกา1ด้ามหรือดินสอก็ได้ลองดูครับ ขอบคุณที่ติดตามการเงิน5นาทีนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วก็พบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ